ขึ้นไปดูข้างบนเป็นไงบ้างอะ
ต่อยกันเหยาะแหยะ แม่งต่อยกันดูไม่เจ็บเลยว่ะ
พูดงี้กูก็หายห่วง อันนี้ผมสองกล้องนี่ผมมองตาละกล้องเลยป่ะครับอ๋อ ผมชื่อแสนนะครับในเรื่องนะครับก็ เป็น character ก็คือเป็นเป็นนักมวยครับแสนเนี่ยเป็นนักมวยมีปมเพราะว่าคือช่วงที่กำลังจะรุ่งเลยเนี่ย เขาเขาไปต่อยกับ นักมวยคู่ปรับของเขาแล้วเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนสนิทเนี่ยคือไอ้กระสู้เนี่ย มันดันแบบว่าอยากจะช่วยเราก็เลยแบบ เอาเอายาเนี่ยทาที่ปลายนวมครับแต่เราดันเป็นภูมิแพ้ก็เลยนั่นนะครับ
หวังดีแหละแต่ว่าอาจจะผิดวิธีไปหน่อยครับผมผมใช้คำนั้นแต่องค์รวมคือเราหวังดีอยากให้เพื่อนได้ได้ดีแหละครับ
นึกว่าพี่โดนนาซาจับตัวไปแล้ว
รู้เหรอนาซาอยู่ไหนนะ
ชลบุรี
นั่นนาเกลือ
ปทุมธานี
นาข้าว
อีสาน
นาแล้ง
สวิตเซอร์แลนด์
นาฬิกา
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะเข้าวงการได้ยังไงคะ
ก็เดินขาขวาแล้วก็ก้าวซ้ายตามไม่ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะฝนสนันทฉัตรนะคะ อันนี้ถามจริงๆเหรออันนี้พี่ถามหนูจริงๆเหรอก็สำหรับเรื่องนี้นะคะแสนสนั่นพันสันสู้ฝนรับบทเป็นมูมูค่ะ
ก็บอกแล้วนะถ้าหนูเป็นแฟนพี่แต่ป่านนี้ทั้งหมดที่มันเป็นหนูแล้วนะ
นะ พี่แบบเป็นคนที่ไหน
พี่เป็นคนพี่เป็นคนภูเก็ต
อ่าซึ่งมูมูเนี่ยนะคะมี character ที่แบบว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาจะสุดสะดุดตาอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีหมีแพนด้า เต็มตัวไปหมดเลยเป็นหลานสาวค่ายมวยแต่ ไม่ชอบมวยเอาซะเลยค่ะ
เขามาแอบชอบกระสู้ก่อน แต่กระสู้ในเรื่องเนี่ยเป็นคนที่รักเพื่อนมาก และรู้ว่าเพื่อนกับเพื่อนเราไปแอบชอบเขาเราเลยต้องโอเคสละไปแล้วก็เป็นเหมือนกับผู้ชายที่แสนดีที่คอยอยู่ข้างๆแต่ไม่ได้มีสถานะอะไร ครับ
คุณไปเอาบทที่ไหนมาอ่านเนี่ย
ต่อยไก่แสนไม่สัตว์
แล้วมึงต่อยกูปะล่ะ มันจะต่อยกู
มึงดูไม่ออกจริงๆเหรอว่ามูไม่ได้ชอบมึงอะ
ชินนะครับตะวันส่องทองพันช่างนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ เป็นคู่ปรับตัวละครของก้าวเลยพยายามจีบนางเอกพยายามเอาความแบบว่าความเก่งความรวยตัวเองมาข่มก็เป็นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะทำให้ตัวพระเอกดู เป็น loser ที่จะต้อง เอาชนะคนนี้ให้ได้
เราอะรู้จักกันนะพี่ชินอะแล้วเราก็สนิทกันด้วยแต่เวลาอยู่ในกองอะเขาเดินลงรถมาเขาจะทำหน้าไม่ชอบผมกับพี่ก้าวตั้งแต่ลงรถเลย น่าจะเป็นการแสดงแบบเมธอดแหละแล้วเขาเดินลงมาเขาแบบ มองอย่างเงี้ยหน้ามันไส้
ก็อินอิน
อินอินแต่แต่เขาเป็นคนแสดงแบบถึงถึงอารมณ์ ใช่
มู่ไม่ชอบนักมวยอ่ะมู่ไม่อยากเห็นคนรักต้องเจ็บตัว
น้องน้ำฝนก็เป็นเด็กผู้หญิงที่เวลาพูดหรืออะไรมันดูธรรมชาติ ดูน่ารักดูแบบ คำแต่ว่ามันไม่ได้เกินเส้นถึงเส้นขั้นเส้นแบบว่าตอน หรือว่าแอปอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเป็นธรรมชาติน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับก็ โอเคครับก็เราก็เอ็นดูน่าก็เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอยู่แล้วครับก็ปกติเดี๋ยวไปตัดทิ้ง
แสนสนั่นพันสั่นสู้ เก้า มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
สนุกกว่านี้อีก
แสนสนั่น พันสั่นสู้ เก้า มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะฮะ